ในวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะเริ่มเข้าสู่เดือนเมษากันแล้วนะคะคุณผู้ชมเชื่อว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะกว่า 14.5 ล้านคน ยังคงลุ้นนะคะว่าจะได้ไปต่อหรือว่าใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องหรือไม่ หากหมดสิ้นเดือนมีนาคมนี้แล้วนะคะ ยังจะสามารถได้รับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐเช่นเดิมหรือไม่ ซึ่งทางกระทรวงการคลังค่ะก็ได้มีการออกมาประกาศไว้ชัดเจนแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะ จากเดิมนะคะที่จะมีการเลื่อนออกไปก่อนค่ะ แต่ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมาให้ข้อมูลนะคะในวันนี้ค่ะ 31 มีนาคม 2568 ยืนยันชัดเจนค่ะภายในสัปดาห์หน้า เดือนเมษายนค่ะจะมีการประชุมนะคะในส่วนของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ปี 2568 ค่ะ โดยในวันที่ 1 เมษายน 2568 นี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณปัจจุบัน 14.5 ล้านคนนะคะ ก็ยังคงได้รับวงเงินนะคะ โอนเข้าบัตรเช่นเดิมค่ะ จะมีวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน 300 บาท วงเงินส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มนะคะ 80 บาทใช้เป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะ วงเงินส่วนลดในส่วนของค่าเดินทาง 750 บาทนะคะ และก็ในส่วนของผู้ที่เป็นผู้พิการค่ะในวันที่ 20 ของเดือนก็จะได้รับเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และในวันที่ 10 เมษายนนะคะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ แล้วก็ในส่วนของเด็กแรกเกิดทางรัฐบาลนะคะ ก็ยังคงโอนเงินต่อเนื่องเช่นเดิมในเดือนเมษายนค่ะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะคุณผู้ชมหรือบัตรคนจนนะคะ ท่านยังคงใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องค่ะ จนกว่าจะมีการเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ที่ผ่านการตรวจสอบในส่วนของคุณสมบัติรอบใหม่นะคะ ที่จะมีการลงทะเบียนในรอบปี 2568 นี้ค่ะ รายเดิมก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 นะคะ คุณผู้ชมจะมีการแบ่งผู้ที่ลงทะเบียนออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกค่ะคือผู้ที่ได้รับสิทธิ์อยู่ณปัจจุบัน กลุ่มนี้ท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ โดยไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้นค่ะ ทางรัฐบาลนะคะจะมีการนำข้อมูลของท่านไปคัดกรองข้อมูลในส่วนของคุณสมบัติอัตโนมัติอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนของกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนเลยนะคะ รวมไปถึงกลุ่มที่เพิ่งจะอายุ 18 ปีบริบูรณ์ หรือกลุ่มที่มีการลงทะเบียนไปแล้วแต่ไม่ผ่านในส่วนของคุณสมบัตินะคะ กลุ่มนี้จะต้องมีการลงทะเบียนใหม่ทุกคนค่ะ ซึ่งกำหนดการและก็หน่วยงานที่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนทางรัฐบาลนะคะ จะมีการประกาศให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงกรอบระยะเวลา แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้มีการออกมาชี้แจงถึงความเคลื่อนไหวสำคัญค่ะคุณผู้ชมสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และได้มีการแจ้งข่าวดีนะคะคุณผู้ชมว่าในสัปดาห์หน้าค่ะ สัปดาห์แรกของเดือนเมษายนนะคะ ทางกระทรวงการคลังจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับแผนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ปี 2568 นี้ค่ะ นั่นก็แปลว่าที่จากเดิมนะคะ ที่มีการเลื่อนออกไปก่อน มีกระแสข่าวออกมานะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ว่าจะมีการเลื่อนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปอย่างไม่มีกำหนด ตอนนี้นะคะคือมีกำหนดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีรายละเอียดนะคะในสัปดาห์หน้าออกมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะคะ ถึงกรอบระยะเวลาในการเริ่มลงทะเบียน และก็เงื่อนไขค่ะในการเปิดลงทะเบียนค่ะ รวมไปถึงนะคะในส่วนของกรอบคุณสมบัติที่จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะคะสำหรับโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เฟสที่ 3 นะคะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มบุคคลทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ 16 ถึง 20 ปีค่ะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมายืนยันชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟส 3 กลุ่มบุคคลทั่วไป เฟส 4 ที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วอายุตั้งแต่ 21 ปีบริบูรณ์ รวมไปถึงนะคะ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน รัฐบาลยืนยันชัดเจนเดินหน้าต่อแน่นอนค่ะ โดยในขณะนี้นะคะมีการเตรียมงบประมาณไว้เรียบร้อยแล้ว และระบบนะคะที่จะนำมาใช้ในโครงการก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดิจิ t a ลวอลเล็ตก็รอคิวละส่งเข้ามาที่ สำนักเลขาครม.แล้วนะครับก็รอคิวในการออกเฟส2เฟส3ยังไงมันก็ไม่เกินไตรมาส3เพราะว่าเม็ดเงินมันรออยู่แล้วมันก็ต้องใช้ภายในปีงบประมาณนี้มันอีกแสนกว่า150,000เนี่ยยังไงก็ต้องขับเคลื่อนลงมาเป็นการ กระตุ้นในเรื่องของ wallet สุดท้ายนะครับยังไงทุกคนก็ที่ลงทะเบียนแล้วก็ผ่านเกณฑ์ต้องได้ครับ
เตรียมตัวรับเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตทำยังไง มันต้องมี 2 อย่างนี้นะครับ 1 ก็คือแอปทางรัฐ 2 ก็คือแอปของธนาคาร ธนาคารอะไรก็ได้ 1 ธนาคารทำไมผมอธิบายให้ฟังนะครับ แอปทางรัฐก็คือเป็นแอปที่จะคัดกรองว่าใครได้หรือไม่ได้ตามคุณสมบัติใช่ไหม มันก็เลยจะต้องผ่านแอปทางรัฐ แอปทางรัฐก็คือประตูที่จะเชื่อมต่อไปยังแอปของธนาคาร ธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่คุณมี พอมันเชื่อมต่อไปที่ธนาคารใดธนาคารหนึ่งแล้ว ในธนาคารนั้นมันก็จะมี ไอคอนหนึ่งไอคอนที่เป็นดิจิตอลวอลเล็ตที่รัฐเขาจะบอกเลยว่าโอนเงินที่เป็นดิจิตอลนะไม่ใช่เงินสดนะ โอนมาให้มันจะอยู่ในแอปธนาคาร แล้วก็ให้คุณไปสแกนซื้อของที่เข้าร่วมรายการนะครับไอแอปธนาคารเนี่ยมันจำเป็นต้องผูกพร้อมเพย์ไหมถามมาแล้วนะครับ ไม่ต้องผูกพร้อมเพย์ครับ แต่ในความรู้สึกผมนะ ก็ไหนๆมีแอปธนาคารและผูกพร้อมเพย์ก็ดีนะครับ เพราะว่าต่อไปสวัสดิการของรัฐต่างๆ เขาจะโอนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนมิฉะนั้น ถ้าเรามีไว้มันก็ไม่เสียหลายนะ